มาแล้วเหรอสุกวอน
เพคะ พระมเหสี
ส่งหมายประกาศมา ในวันที่ 13 มีนา 1780 แต่งตั้งให้พระสนมสุกวอนเป็นพระสนมเอก จางหีบิน ขอให้พระสนมเอกหีบิน มารับราชโองการ
ขอบพระทัยเพคะ พระมเหสี
ในเมื่อเจ้ามาอยู่ฝ่ายใน เจ้าต้องเชื่อฟังข้า
เพคะ หม่อมฉันจะจำไว้ หม่อมฉันจะถวายงานให้กับพระมเหสี แล้วก็จะรีบมีโอรสให้กับฝ่าบาทเพคะ
ถ้าข้าไม่สวยจริง ข้าคงไม่อยู่ในตำแหน่งพระมเหสีจนป่านนี้หรอก เจ้าเห็นพุ่มทองของข้าหรือไม่ ประดับเพชรสวย
พระมเหสีทรงเชิญแม่ของหม่อมฉันมา แล้วมาให้นั่งอยู่กับพื้นอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อจะทำให้แม่หม่อมฉันอับอาย
เจ้าเป็นผู้ได้รับตำแหน่ง พระสนม ไม่ใช่แม่ของเจ้า เพื่อไม่ให้คนรู้สึกอึดอัด ข้าต้องทำเช่นนี้
พระมเหสีทรงรับสั่งเช่นนี้ได้ยังไงกัน หากท่านแม่ของพระมเหสีโดนกระทำเช่นเนี้ย พระองค์จะไม่เจ็บปวดพระทัยเลยเหรอ
ข้าเองคงรู้สึกเจ็บปวด แต่มันก็น่าเสียดาย ที่แม่ของเจ้าน่ะ เป็นคนชั้นต่ำ แล้วยังมีข่าวลือเสียหายๆ ที่แท้จริงแล้ว พ่อของเจ้า ก็เป็นคนอื่น
จะหยามหม่อมฉันยังไง หม่อมฉันทนได้ แต่ถ้าคิดจะมาหยามแม่หม่อมฉันแล้วก็ หม่อมฉันจะไม่มีวันยอมทนแน่ ส่งเข้าพระทัยหรือยัง
มาแล้วเหรอสุกวอน
เพคะ พระมเหสี ส่งราชโองการมา มึงเว้า มึงก็เว้าทั้งน้ำอันนั้น
เอาไหม เดี๋ยวบ่ทันได้ไปเฮ็ดได้ล่ะ
ตัดแล้ว เอาแล้ว
กูยังบ่ทันได้เฮ็ดได้ล่ะ กูบ่ได้ทันได้ acting เลย กูเล่นซื่อๆ เมื่อกี้ ในวันที่ 13 มีนา 1780 แต่งตั้งให้พระสนมสุกวอนเป็นพระสนมเอก จางหีบิน ขอให้พระสนมหีบิน มารับราชโองการ
โจงอย่าหัวดี บอกนี่
โอ๊ยกูอยากจะหัว
เอาแต่ว่าเป็นสนมมาเดี๋ยวกูจะเป็นอันนั้นเอง
มันเล่ายากวะล่ะ มันมีพระมเหสีมันบอกอุ้ยมันก็มีอันหลายอย่างเลยล่ะบามันก็มีทอกันเหมือนล่ะ
ของกูอะยาก เอาไม้ประกาศไหม
อุ้ยพระสนมเอกคือหลายแท้
ฟังกูจะว่าเนาะอีนี่
เอามันตลกบ่ล่ะบันไดบ่ล่ะบังหันนี่
บ่มันมึงได้หรอนั่นนะ บ่แม่นประกาศไหมบ่อ่านประกาศไหม
อ๋อ
ในเมื่อเจ้ามาอยู่ในฝ่ายในมึงก็บอกในเมื่อเจ้ามาอยู่ในฝ่ายในเจ้าก็ต้องเชื่อฟังข้าเองมึงก็ว่าของมึงไป
แค่นั้นเหรอ
เจ้าก็ต้องเชื่อฟังแล้วก็ต้องแบบว่าดูแลแบบ
เอามาให้อ่านที่ล่ะ
บออันนี้บอได้เอาตามนี่ก็ได้แต่ว่านี่ก็เอาแบบเนี้ย
อ๋อ
ในเมื่อเจ้
ในเมื่อเจ้ามาอยู่ฝ่ายใน เจ้าต้องเป็นฝ่าย
าต้องแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นตัวอย่าง
โอ้ยเผิงอีหยังอ่ะ เมื่อกี้มากอกูปัดแมงวีเลยดิ
ได้บ่ล่ะ
เบิ่งดิล่ะ ถ้าข้าไม่สวยจริง ข้าคงไม่ได้อยู่ ตำแหน่งในพุ่มทองของข้า <laughs>
บอกนี่
หลง
เดินมาเลยเดินมาเลย ไปอยู่อีกแน่
ถ้าข้าไม่สวยจริงข้าคง
อยู่ในตำแหน่ง
ถ้าข้าไม่สวยจริงข้าคงไม่อยู่ในตำแหน่งพระมเหสีจนป่านนี้หรอกเหรอ จนป่านนี้หรอก
หลอก
แบบนี้หรอก
ดอกมันสิล่าวเอ้าเขาออกไปอีก
เอายัง
โว้ยบ่ได้ปิด
ถ้าข้าไม่สวยจริง ข้าคงไม่อยู่ในตำแหน่งพระมเหสีจนป่านนี้หรอก เจ้าเห็นพุ่มทองของข้าหรือไม่ ประดับเพชรสวย เอาคือว่าเอาหนาไปล่องล่ะ
เอาโลด บ่ได้ก็
เจ้าเป็นผู้ได้รับตำแหน่ง พระสนม ไม่ใช่แม่ของเจ้า
เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดก็เลยต้องทำเช่นนี้
เพื่อไม่ให้คนรู้สึกอึดอัด ข้าต้องทำเช่นนี้
ข้าเองคงรู้สึกเจ็บปวด
ข้าเองคงรู้สึกเจ็บปวด
แต่มันก็น่าเสียดายที่เรื่องชนชั้นเป็นระบบในบ้านเมือง
แต่มันก็น่าเสียดาย ที่มันเป็นระบบเนี่ยอย่างนะ
แต่มันก็น่าเสียดายที่เรื่องชนชั้นเป็นระบบ ที่ได้รับการ
แต่มันก็น่าเสียดายที่เรื่อง
ที่เรื่องชนชั้นเป็นระบบในบ้านเมืองละกัน
แต่มันก็น่าเสียดาย ที่เรื่องบ้านเมืองมันเป็นระบบ
บ้า แต่มันก็น่าเสียดายที่เรื่องชนชั้นเป็นระบบในบ้านเมือง
แต่เรื่องชนชั้นแต่มันก็น่าเสียดายที่เรื่องชนชั้น อย่างอ้วนมานี่
นี่เอ้าว้าวแต่มันก็น่าเสียดาย
แต่มันก็น่าเสียดาย
ที่เรื่องชนชั้นเป็นระบบ
ที่เรื่องชนชั้นเป็นระบบ
ในบ้านเมืองของเรา
ในบ้านเมืองของเรา
แล้วอีกอย่างแม่เจ้าน่ะนอกจากจะเป็นคนชั้นต่ำละ ยังมีข่าวลือเสียหายๆด้วยอีกด้วยนี่
แล้วอีกอย่าง แม่ของเจ้าก็เป็นชนชั้นต่ำ มีเรื่องเสียหายหายอีกด้วยนี่
พ่อที่แท้จริงของเจ้าอ่ะ เป็นคนอื่น
พ่อที่แท้จริงของเจ้า เป็นคนอื่น
จะหยามหม่อมฉันยังไง หม่อมฉันทนได้ แต่ถ้าคิดจะมาหยามแม่หม่อมฉันแล้วก็ หม่อมฉันจะไม่มีวันยอมทนแน่ ส่งเข้าพระทัยหรือยัง
เดี๋ยว